มาพี่น้อง <laughs> ครัวชัวร์แน สวัสดีครับ มาพี่น้อง วันนี้ได้นี่ตับงัวน้อยสดๆ เลยครับ มาเด้อครับเด้อ ทั้งไกลทั้งไกล ทั้งสปป.ลาว ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย มาเลเซีย สิงคโปร์ ฮ่องกง เมียนมา คัมพูชา เกาหลี ญี่ปุ่น เอเชีย ยุโรป อเมริกา มากินนำกันพี่น้อง Xin chào, anh em Việt Nam đến ăn gà bò sống và nước chấm ngon với nhau. มาพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ห่างนะครับเนาะ นี่ แจ่วเพี้ย แจ่วเพี้ยขมอ่ำหล่ำ มาบัดนี้บ่ได้ห่าง อ่ะ เอาตอนใหญ่ไปก่อน นี่ นี่เลยครับ อ๋อ อันนี้เป็นขั่วมัน ออก อู้ ว้าว มา ตรงนี้นำหน่อยหนึ่ง พี่น้อง เพี้ย สดใหม่เลย นี่ งาม ตอนนี้ใหญ่โลด มันค่อยสะใจ อ่ะ มาแล้วแมงวัน ไป บัดนี้ไปจัดจานกันก่อนพี่น้อง มา เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง อ่ะ มาเลยครับเด้อบัดนี้ อ่ะ จวด เหล้าเหล็กไม่ได้กินหน่อยๆ กัน เดี๋ยวว่าเสียวโยดมกับโซ่ไปพี่น้อง จวดคัก แต่ต้องแช่เย็นพี่น้อง ค่อยแซ่บเนาะอันนี้ มา เมนูโปรด กินสุกละ เงียบกริบ บัดนี้จัดดิบๆ ให้ จบ Fresh cow liver today. Very nice one. มา ทำพิธีแล้วพี่น้อง เว้าระยะห่างเนาะครับเนาะ Five, six แบบนี้เลย แซ่บหลาย เอาขั้นสู้ดู มาพี่น้อง <laughs> เพื่อเอาไปแท้ ไปแท้ให้ ขมคัก งอนงอน ยำเนี่ย บ่คาวแล้วครับ เดี๋ยวใหม่ๆ สดๆ เลย แซ่บหลาย มา งัวน้อยฮ้องอยู่ มาเอาแม่ซั่น <laughs> แซ่บหลาย ขมชื่นใจ พี่น้อง มา อุ้ย ราดลงไป แซ่บ อู้ แซ่บอีหลีพี่น้อง สำหรับคนมักนะครับเด้อ นี่มาไก่เด้อ ฮู้ว่ากินหยังอยู่เนาะ แต่งัวน้อยซะพี่น้องไปเลย มาใกล้เลย <laughs> จกกินตับซะเนาะ อันนี้มันขึ้นอยู่น้ำจิ้มนะพี่น้องนะ น้ำจิ้มแซ่บเด็ด ทุกอย่างจะบ่คาวเลย และสำหรับคนมักกินนำนะ พี่น้อง แขนนั้นตันอยู่ น้ำจิ้มนี่เผ็ดเข้มข้นเลยล่ะ คนไม่กินเผ็ดกินนำบ่ได้ครับพี่น้อง มันดับคาวได้อย่างดี น้อยละมันตัวเอ้ย Đến ăn cán bộ với nhau nè. อู้ ตาลาย ลืมซื้อเหล้าอื่นมา เลยอดสากินเหล้าที่มีอยู่ คือฮวงข้าว มา สุดท้าย ดูจะไว้ก้อยพี่น้อง จะบอกวิธีเฮ็ดนำ ก้อยตับสด คันเก็บได้เอาดองเลือดครับ ถ้ามีเลือดมานำกะดอง ดองเอาไว้นะครับเด้อ มา คันโซ่ ตอนใหญ่ นี่ อู้ มาสุดท้ายท้ายสุดพี่น้อง อันนี้จะเอาไว้ก้อย ทำก้อยต่อ นี่แหละครับ เป็นช่วงคั่วตรงตอมัน ตอตับ สุดยอดพี่น้อง ของแซ่บอยู่กับผู้มักอีหลี มา มื้อนี้ผมพอสิมีความ พี่น้อง มื้ออื่นผมจะเอานี่แหละครับ มาเฮ็ดก้อย เฮ็ดก้อย บอกวิธีเฮ็ดให้เบิ่งนำครับพี่น้อง อ่ะ มื้อนี้ผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย ชาวชาว Wiedersehen บ๊ายบายครับ เอิ้นเงียบ love you all love you เวียดนาม บ๊ายบาย บ๊ายบาย Terima kasih banyak บ๊ายบาย love you.